กฎของการอธิษฐานให้เกิดปาฏิหาริย์ในชีวิต คุณรู้ไหมว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเวลาคุณอาจจะเคยอธิษฐานขอพรกับสิ่งต่างๆ ที่คุณศรัทธาแล้วก็ยึดถือใช่ไหมถ้าคุณสังเกตดีๆเนี่ยจริง ๆ แล้วคุณจะชอบไปอธิษฐานตอนที่คุณลำบาก หรือตอนที่คุณยังไม่ได้สิ่งนั้น หรือตอนที่คุณอยากได้อะไรมากๆคำอธิษฐานเหล่านั้นจะไม่ทวีคูณ ไม่เกิดผลแบบทวีคูณ วิธีการที่เนยจะบอกนะจริงๆการอธิษฐานมันคือการ self talk มันคือการพูดถึงสิ่งที่คุณอยากได้ พูดถึงความปรารถนา พูดถึงสิ่งต่างๆ ที่เป็นความฝันของคุณ จริง ๆ แล้วนะคุณควรอธิษฐานในแบบที่ว่าไม่ต้องรอลำบาก ไม่ต้องรอเจอปัญหาแล้วค่อยไปอธิษฐาน ไม่ต้องไม่ว่าคุณอาจจะอยากมีชีวิตในฝันแบบไหน คุณพูดกับตัวเองได้ทุกวัน ย้ำเตือนตัวเองด้วยว่าคุณเป็นใคร บางคนอาจจะอยากเป็นนักธุรกิจ คุณก็อาจจะบอกว่าคุณเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จช่วยเหลือผู้คน คุณพูดกับตัวเองได้ทุกวัน สิ่งนี้นี่แหละ นอกจากอธิษฐานด้วยนะ มันจะทำให้คุณมั่นใจในตัวเองมากขึ้น พอคนมั่นใจเนี่ยทำอะไรก็ออกมาได้ดีไปหมด ความคิดสร้างสรรค์ก็ออกมาได้ดี เพราะฉะนั้นจริง ๆ แล้วเหนือกว่าการอธิษฐาน มันคือการที่คุณพูดกับตัวเอง ไม่ต้องรอเจอปัญหาแล้วค่อยไปอธิษฐาน ไม่จำเป็น พูดกับตัวเองให้ความมั่นใจเกิดขึ้นในหัวใจของคุณ เพียงเท่านี้นะ คุณจะได้รับสิ่งต่างๆ ที่ได้บอกเลยว่า คุณจะไม่เชื่อเลยว่ามันจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณนิดหน่อยก็เป็นคนนั้นเหมือนกัน มีสิ่งต่างๆ มากมายที่เข้ามาและเป็นสิ่งดีๆทั้งนั้น เพราะเราพูดถึงกับตัวเองดีๆ เราพูดให้ตัวเองมั่นใจเชื่อมั่น เราไม่ได้พูดลบกับตัวเอง ไม่ได้พูดลบกับคนอื่น เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ลองเอาไปใช้ ถ้าใครอยากไปฟังแบบ self talk ของนิดหน่อยเป็นยังไงนะ ไปฟังในพอดแคสต์ชื่อว่า It's Me หรือฟังใน Spotify ก็ได้เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ แต่ถ้าใครนะที่แบบว่าอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเลยนะนิดหน่อยบอกเลยนิดหนึ่ง planner หนึ่งเป็นตารางชีวิต คุณจะเปลี่ยนนิสัยได้ใน planner เล่มเดียว แล้วในนั้นนิดหน่อยมีเนื้อหาด้วยสอนครบทุกด้านในชีวิต และมันเป็นคัมภีร์ที่โรงเรียนไม่เคยสอน แต่มันโคตรจำเป็นเลยในชีวิตจริง ถ้าใครสนใจก็ทักไปได้ที่ Line แอดนะคะ KRUNIZZNOI ครูนิดหน่อยนะคะ planner นี้ก็ถ้าซื้อกับคอร์สก็จะยิ่งได้ราคาพิเศษในคอร์ส Best Year Ever นะเป็นคอร์สที่แบบเริ่มต้นปีแบบทรงพลัง แล้วคุณจะรู้เลยว่าจริง ๆ ชีวิตคุณทำอะไรได้มากกว่านี้อีกเยอะ ขอแค่คุณรู้วิธีเปลี่ยนความเชื่อ แล้วคุณจะรู้ว่าปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นในตัวคุณ อธิษฐานเนี่ยอธิษฐานได้ทุกวัน ไม่ต้องอธิษฐานตอนที่เจอปัญหา อธิษฐานให้กับหัวใจของคุณ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเจอกันสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ